คือว่ามันผมก็งงนี่คือว่าในฐานะผมก็เคยเป็นราชการมาก่อนผมก็พอรู้ว่าในการจะเข้าอะไรคือต้องหนึ่งต้องแต่งตัวในราชการสองบัตรต้องครบสามต้องใช้รถราชการ
เอา แม่ไปไหน เอา เดี๋ยวรอผู้ใหญ่บ้านมันก่อน แต่บ้านผมมีสิทธิ์ไม่ให้เข้า
ไลฟ์สดไปที่ไหนนะเดี๋ยวมี FC กันเยอะ
เพราะข่าวอย่างเงี้ยมันเยอะไงพี่ เดี๋ยวนี้โอ้โห เต็ม
อันนี้ถ้าอาจจะเป็นตำรวจจริงแต่โอเคผมทำไม่ได้ทุกคน
เออผมเคยมาแล้ว
แล้ว
ผมมาเคยมาหาแกแล้วที่แม่แกโทรแจ้งอะ
คืออันนี้มา
แกรู้ว่าผม
ไม่ได้ใส่เสื้อ หัวเสื้อทิ้งไว้ไหนวะ จะเอาเสื้อ
ขอโทษนะครับพี่ ผมไม่รู้อ่ะเพราะตอนนี้มันเต็มโซเชียลพี่เพราะผมก็อยู่ในนักรบด่านเถื่อนเหมือนกัน ครับผม
ถูกหรือยัง ถูกต้องหรือยัง
ดังเลย
นี่อันล่างเนี่ย
มันก็ต้องดูหมดแล้วพี่ ผมไม่ต้องมีใบปปสใบป1ป2นะครับ
ไปดูที่นี่
ก็เนี่ยพี่ผมก็อ่านอยู่นี่ไง
เออ
เออพี่ก็ให้ผมอ่านก่อนดิ แล้วแต่นะ ครับ
เออ
แต่รอแม่ผมมาเพราะผมไม่ให้เข้าบ้านอยู่แล้ว
เออโทรไปเลย
ผมโทรอยู่แล้วโทรไปแล้ว ผมก็รอผู้ใหญ่บ้านรอนี้แล้ว
ใช่ไหม โอ้ยไม่ได้
ครับ
มาจับยาม้าบ้านอื่นแต่มาบ้านพี่ป่ะ
มึงมาถึงไหนแล้วล่ะ หลักสองไหม เออรีบมาเลยปวสเขามาปวสเขามาค้น เขาจะเข้าบ้าน อ่ะเขาก็มีมาที่เขามากันเดียว
เราต้องคอยดูใบค้นด้วยไงเพราะว่าอันนี้ปุ๊บถ้านั้นเราให้คนบ้านไม่ได้
เออมาก็มาคุยกับปวสเขา
อันนี้มันแค่บัตรเฉยๆใบค้นต้องขอหมายศาลมา
บัตรตัวส่วนตัวไงแต่ใบค้นบ้าน
หมายศาลก็คือหมายศาลถ้าจะค้นกันหมายศาลมาก็บ้านเราอะ
เรา ไม่กลัวอยู่แล้วเราไม่มียาอยู่แล้วเราไม่ได้กลัวอะไร
ก็ พี่ก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
การอ่ะ
พี่ไม่เคยยุ่งกับยาเสพติดอยู่แล้ว
คือแต่ขอดูใบปุ๊บบอกว่าที่แล้วกูโดนมา
ก็ จะมาบ้านหลังนู้นแต่มาบ้านหลังนี้เอาสิเอา
มาแบบนี้
สิเอา
ขอใบรับรองค้นโอเคโอเคทำนี้
มีแต่เรื่องโอ้
โทรหาพี่แป๊ะเอาอีกเด็ก
หาย
ให้พี่แป๊ะมา
ดิวไม่เอารถไถมาอีกเนาะ มาเนี่ย ฮะ มานานยัง มาเพื่อ หาย เคยเห็นแต่ในคลิปเพิ่งจะมาเจอนี่แหละ แล้วมัวได้ดูในคลิป เห็นมีเกือบทุกหมู่บ้านเนี่ย แต่ก่อนเขาจะมีแต่ภาคอีสานโอ้ภาคกลางแล้วบ้านเราก็มีเว้ย
เอาเลยเพราะว่าถ้าไม่มีใบค้นเราก็ให้คนไม่ได้อยู่ ไม่ต้องกลัวหรอกผมไม่มีเรื่องยา ไม่เคยกินเถอะไม่เคยพกยาเข้าบ้าน ผมไม่พกเมี่ยงเข้าบ้านไม่โง่
แอมมีเบอร์ตำรวจท้องที่ไหม
มีใบค้นมาไหมใบค้นจากศาลนะจ๊ะ มีไหม
ต้องขอเพราะว่าถ้าจะเข้าคนบ้าน
ไม่มี
ลองขอใบค้นมาก่อน
สิทธิประชาชนขั้นพื้นฐานครับมันก็ต้องมีกันบ้างเนี่ย อันนี้บ้านผมผมไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า ไม่ ผายกูจะไปเอารถไถกลับมาไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
หนูนอนอยู่กับอันใหญ่ ได้ยินเสียงรถมาแล้วมีเสียงรถหนูก็เปิดประตูมาเจอก็ล็อกประตู นั่งเล่นเกม
ไม่ได้หรอกพี่เอาเยอะพี่ ตกไปถึงที่ไหนวะเนี่ย ตื่นมาสะดุ้งตกใจ รถ
มันไม่ใช่มัน
แล้วไง
เราไม่ได้ทำอะไรผิดบ้านก็ไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายกับยาเสพติดแล้วก็ไม่เคยมีประวัติการ ยุ่งวุ่นวายยาเสพติดแล้วมาอย่างเงี้ย เป็นผมนี่ก็บอกตรงนะผมก็ ไม่ชอบเหมือนกัน เพราะผมก็ไม่มีอยู่แล้ว
บอกพี่ต้องไลน์ไว้แล้วเขาจะได้ดูในใบอันนี้ด้วย อันนี้สน.พัฒนา
เคยดูแต่ในคลิปคิดว่าจะมีแต่ภาคอีสานโอ้มียันฮอดภาคกลางเว้ย
เดี๋ยวไลฟ์สดในเฟซบุ๊ก
มีเหตุต้องสงสัยก็ไม่มี มียังไงครับ
จะพูดอะไรดูด้วยแล้วมานั่งคุยด้วยเหตุผลนะที่ทำงานที่มาทำงานเราจะพูดเหตุ
อ้าวก็อันนี้บ้านผมก็สงสัยพี่เฉยๆเพราะผมก็ไม่รู้พี่เป็นใครอ่ะจริงไหมพี่มาก็เนี่ยแต่งชุดธรรมดามาเนี่ย พี่แต่งชุดตำรวจมาดิเนี่ยผมก็จะ ยินดีต้อนรับเลยพี่ อันนี้พี่แต่งชุดธรรมดามาผมก็ไม่รู้พี่เป็นใครพี่เป็นโจรหรือเปล่า อ้าวผมก็คิดได้สองแบบอ่ะ ก็พี่แสดงแค่คนเดียวอ่ะพี่มีกี่คนน่ะพี่ก็แสดงให้หมดทุกคนดิ มีอสตำรวจมาหรือเปล่าอาสาตำรวจมาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ อันนี้พี่แสดงอยู่พี่คนเดียวเนี่ยเอาพี่เขาก็บริสุทธิ์เนี่ย
ไม่เกี่ยวอาสายุ่งไม่ได้อยู่แล้ว อาสายุ่งไม่ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวรอผู้ใหญ่กัน ผู้ใหญ่กันมา
มีน้ำปะน้ำกินไหม
นี่ไอ้บ้านคนดูดคน
อันนี้ตำรวจ
ขายไม่ไปเอาสิเอา
ที่รู้ๆเลยตำรวจแต่ตอนนี้มีอยู่ เนี่ยแต่คนนี้ตำรวจแน่นี่ตำรวจแน่นู่นตำรวจแน่ แต่ที่ยังไม่อันนี้ไม่เคยเห็น ระหว่างที่ติดมานะ อันนี้ไม่เคยเห็นนู่นไม่เคยเห็น แต่ถ้าเป็นอาสาอาสานี่ อาสาไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วอาสา มาช่วยเฉย
แม่ บ้านคนดูดคนขายไม่ไป มาบ้านคนที่ไม่ดูดไม่ขายเอาสิเอา กูอยากรู้จริงๆว่า ใครแม่งบอก
หน้าบ้านเราโดนด้วยมั้งเพราะว่าโดนจับไปเมื่อวานนี้มั้ง เนี่ยบ้านหลังแรกเราเนี่ยบ้านหลังแรกเราโดนจับรอซื้อไป
มันเกี่ยวอะไรกับเราอะ
บ้านหลังแรกเราไปโดนจับรอซื้ออยู่มั้ง เมื่อคืนนี้เพิ่งรู้ว่าเจ๊งมาไปสายตื่นไปวิ่งออกไปช่วยเขา
ทำแต่งานเด้อไม่สนใจหรอก
ไปเจ๊งไว้เดี๋ยวค่อยแชร์มาที่เฟซนี่แต่เฟซนี่คนดูเยอะอยู่แล้วคนติดตามเยอะอยู่
ดีกูไม่ไลฟ์สด เน็ตบ้านกูดี
มันดังทำไงก็หา